สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมนการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ สวรรค์เป็นที่อยู่ของใครนะครับบุคคลประเภทใดเหมาะสมควรจะได้ไปสวรรค์ดูอย่างไรนะครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะอาจารย์เคยเห็นสวรรค์เหรอนะ ทำไมถึงเชื่อล่ะว่าสวรรค์มีนะบางคนก็บอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะครับบางคนมาเอ้าทำไมคนทำชั่วเยอะแยะเลยยังรื่นเริงเบิกบานเนี่ยแปลว่าเขาทำชั่วแล้วได้ไปสวรรค์สินะสวรรค์อยู่ในใจเขานะล่าเริงเบิกบานนะกินใช้สบายอยู่เลยนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะ วันนี้จึงมาชวนพูดคุยกันนะครับนะเพื่อเปิดมุมมองแล้วกันเพราะผมเห็นว่าผู้คนสมัยนี้นะครับบางทีจิตตก ฟังข้อมูลข่าวสารทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกมองไปรอบตัวเห็นคนทุจริตเห็นคนโกงเห็นคนทุศีลผิดศีลนะครับจนหลายคนก็โหวตคะแนนลงมาละบอกว่าการสมัยนี้เนี่ยนะมันอยู่การสมัยกรียุคแน่เลยนะครับจากผลการโหวตตั้งห้าร้อยเกือบหกร้อยคะแนนเนี่ยนะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โหวตมาว่า สงสัยยุคนี้อยู่ในการสมัยกรียุคแล้วแน่เลยนะครับอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าคงยังไม่อยู่แต่ก็ไม่ทราบว่าใกล้เคียงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตั้ง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะจากหกร้อยคะแนนนะแต่ว่ามองออกไปเห็นผู้คนเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดนะไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อเรื่องสวรรค์นรกนะครับก็เลยทำบาปกันหน้าตาเฉยทำเสร็จก็ยังได้ดำรงตำแหน่งใหญ่โตนะครับยิ้มแย้มเบิกบานเอ๊ะอย่างนี้เราควรจะทำดีหรือไม่ควรทำดีนะครับสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนี่นะเพราะฉะนั้นทำไม คนทำดีนี่ถึงเครียดจิตตกนะวิตกกังวลล่ะนะคนทำชั่วนี่ยิ้มรื่นเริงเบิกบานนะครับ เพราะอะไรครับบางทีผมเห็นคนใกล้ตัว นะครับนะบางที ลูกผมเองอย่างเงี้ยนะมาเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆใช่ไหมผมก็จะให้ข้อคิดนะเตือนสติไว้ ยิ่งโลก นะเสื่อมนะยิ่งโลกที่เราอยู่โลกมนุษย์นี่นะครับเรามองเห็นผู้คนผิดศีลทุศีลนะเราเห็นคนทำสิ่งที่ชั่วร้าย นะไม่เชื่อในศีลห้านะไม่มีธรรมในจิตใจทำสิ่งชั่วร้ายคำถามคือ เราจะเลือกทำตามแบบนั้น นะหรือว่าเราจะเลือกที่จะไม่ทำตามแบบนั้น มันอยู่ที่ความเข้มแข็งภายในจิตใจเรานะถ้าจิตใจเรานะเป็นคนมีศีลธรรม นะเป็นคนที่ผิดศีลห้าไม่ได้นะผิดศีลห้ารู้สึกมันไม่สบายใจ นะครับนะเอ่อมันรู้สึกว่ามัน มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปนะไม่อยากจะทำบาปกรรมเลยนะทั้งต่อหน้าและลับหลังนะแต่แน่นอนนะอันนี้ไม่ใช่เป็นความคิดของคนชั่วแน่นอนคนชั่วนี่นะครับ ภาย หน้าหมายถึงว่า สิ่งที่แสดงออกนะครับนะทางด้านหน้านะ เป็นลักษณะของคนดีนะครับนะมาหลอกล่อหลอกลวงนะบางคนก็ทำตัวว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมนะแต่เบื้องหลังเนี่ยนะถ้าคนรู้นี่ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าต่ำทรามนะเลวทราม ลักษณะแบบนี้ก็เรียกไม่มีหิริโอตตัปปะนะไม่มีความละอายในบาป ไม่มีความเกรงกลัวในบาปกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาเราดูข้อมูลข่าวสารนะครับต่างๆนะคนส่วนใหญ่จะจิตตก คนส่วนใหญ่จะสับสนสงสัย นี่กฎแห่งกรรมมีป่ะเนี่ยนะทำไมทำดีไม่ได้ดีทำชั่วได้ดีมีถมไปสับสน จนหลายคนก็คิดในใจนะเฮ้เราจะทำชั่วไปดีป่ะนะมันจะมีสวรรค์จริงเหรอนะสวรรค์นรกนะ เอาละครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสวรรค์ในอกนรกในใจเนี่ยนะครับสำหรับคนชั่วแล้วเนี่ยบางทีทำความชั่วแล้วก็หัวเราะหัวเราะนะร่าเริงเบิกบานนะบางทีก็สับสนเฮ้ย ทำไมทำไมคนดีน่ะส่วนใหญ่มักจะร้องไห้นะทำไมคนชั่วนี่มันหัวเราะเสียงดัง บางทีเขาทำแซวกัน เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะก่อนนะครับว่าตอนที่เขาทำชั่วเนี่ยนะตอนผลกรรมนะก็คือบาปยังไม่ให้ผลเนี่ยเขาก็จะหัวเราะ เริงร่านะครับนะหมายว่าทำชั่วที่สะใจจริงๆในขณะที่คนดีนะครับทำความดีนะแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่เจริญสติภาวนา จิตยังไม่บริสุทธิ์ นะยังไม่ สามารถเข้าใจนะครับเรื่องของกฎแห่งกรรมนะเรื่องของกุศลอกุศล ที่เห็นต่อหน้าต่อตาได้จริงๆแล้วเวลาคนเราทำดีเนี่ยมันก็ดีอยู่ที่จิต จิตมันเกิดกุศลอยู่แล้วนะเมื่อกุศลเกิดขึ้นในจิตเนี่ยจิตก็ได้บุญบุญก็คือความสุข แล้วก็ถ้าอกุศลเกิดขึ้นในจิตนะจิตมันก็ร้อนอยู่แล้วนะถ้าเกิดใครเจริญสติภาวนาเป็นจะเห็นรู้ทันทีเลยนะครับว่าบุญเป็นบุญบาปเป็นบาปเห็นเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ แต่แน่นอนครับคนที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องบาปบุญนะครับไม่เชื่อเรื่องศีลห้านะครับก็ทำผิดศีลไปไปฆ่าไปเบียดเบียนไป ทุจริตคอร์รัปชันนะครับไปโกงเขานะไปพูดจาหลอกลวงเขาล่อลวงเขาค้ายาเสพติดค้ามนุษย์อย่างเงี้ยนะแน่นอนตอนที่ทำไปก็ยิ้มร่าเริงเบิกบานในการทำบาปกรรมนะสนุกสนานเหลือเกิน แต่พอผลกรรมให้ออกมานะเช่น ถูกกฎหมายบ้างนะถูกเจ้าหน้าที่รัฐนะไปตามจับบ้างนะหรือบางทีถูกจับมาแล้วถูกศาลตัดสินพิพากษาบ้างนะคราวนี้ก็จะห่อเหี่ยวก็หัวเราะไม่ออกนะครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือพูดถึงเรื่องของ บุญบาปในจิตใจนะความรู้สึกนะว่าทำไมบางคนนี่ทำชั่วแล้วหัวเราะล่าบางคนทำดีนี่ร้องไห้นะเพราะว่าทำดีแล้วหวังผล แต่ว่าไม่ได้เจริญสติภาวนา คราวนี้สวรรค์จริงๆเนี่ยนะครับจะเป็นที่อยู่ของใครล่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นที่อยู่ของคนดี ก็จะเป็นที่อยู่ของคนชั่วหรือไรนะครับ แล้วเวลาผมสอนคนใกล้ตัวสอนลูกผมเนี่ยนะผมก็จะบอกว่ายิ่งข้างนอกนะครับเสื่อมทรามเท่าไหร่ เช่นเราเห็นในภพมนุษย์เนี่ยผู้คนไม่มีศีลห้าไม่มีศีลธรรม ยิ่งข้างนอกเนี่ยเสื่อมทรามเท่าไหร่ไม่มีคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ จะอยู่การกรียุคหรือไม่ นะครับ หรือว่าอย่างไรนะอย่าเพิ่งไปสน สนอยู่อย่างเดียวว่าถ้าข้างนอกยิ่งต่ำทราม ยิ่งเลวร้าย ยิ่งมีสิ่งไม่ดีสกปรกมากมาย ตัวเรา ต้องรีบขนขวายนะครับในการทำความดีนะต้องขนขวายในการสร้างบุญกุศล ต้องขนขวายนะครับนะในการเจริญสติภาวนานะต้องยึดทางบนหลักสายกลางไว้ให้มั่นคง ทำความดีในวันนี้ทำความดีในพรุ่งนี้ทำความดีในวัน ถัดไปทำความดีในปีหน้าในสิบปีข้างหน้าทำจนลมหายใจสุดท้ายของเรา ก็อย่าทิ้งความดี นะครับจิตมีศีลมีธรรมจิตมีหิริโอตตัปปะมีความละอายในบาปมีความเกรงกลัวในบาปกรรม นะครับแล้วถ้าวาระสุดท้ายเรามาถึง ลมหายใจเราจะหมดลงในโลกนี้ ให้เราคิดแบบนี้ว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะรักษาศีลปฏิบัติธรรมดี ทำความดีทุกวี่ทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกนะครับเมื่อจะทิ้งโลกนี้ไป นะครับก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ นะเพราะเรามองเห็นแล้วว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่เต็มไปด้วยคนทุศีล ความเลวร้ายต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นเมื่อจิตเรานะครับที่ทำความดีทำความดีทำความดี นะครับมีศีลธรรมมีหิริโอตตัปปะแล้วเนี่ย นะจิตเรานะครับนะนึกถึง นะว่าเราจะไปภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์นะมนุษย์ที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่สมภูมิมนุษย์เพราะทุศีลผิดศีลห้าเนี่ย เราก็มีสิทธิ์เลือกไป นะเพราะว่าเมื่อลมหายใจสุดท้ายเราดับลงจิตเราที่คู่ควรกับภพแห่งสวรรค์แห่งสุคติภูมินะครับมีศีลธรรมคุ้มครองรักษาอยู่มีกุศลธรรมคุ้มครองรักษาอยู่มีบุญกุศลที่เราสร้างสั่งสมมาตลอดชีวิตเรา มันก็ไปได้ มันบุคคลประเภทใดนะครับนะที่เหมาะ ควรที่ได้ไปสวรรค์ ก็ดูที่ตรงนี้แหละครับ ก็ดูที่ทุกวัน นะเราทำความดีทำความดีแล้วก็ทำความดี หลักการไม่ยากเลยครับความดีอยู่บนเส้นทางสายกลางทานศีลสมาธิปัญญา เราแบ่งปันให้ใครไหมคำว่าทานคือแบ่งปัน เราแบ่งปันสิ่งของหรือแบ่งปันวิทยาทานธรรมทาน อย่างในช่องผมเนี่ยจะแบ่งปันวิทยาทาน ความรู้ธรรมทาน ความจริงนะครับนะให้ทุกท่าน นะครับ ท่านมีศีลไหมนะครับ ท่านมีสมาธิไหมจิตใจตั้งมั่นไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่าน มีปัญญาไหมรู้ในสัจธรรม รู้ในอริยสัจสี่ รู้ในกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ สิ่งเหล่านี้แหละครับนะจะนำพาเราไปสู่สวรรค์เมื่อเราจากโลกนี้ไปวันสวรรค์เหมาะกับใครล่ะครับ เหมาะกับผู้ที่มีศีลธรรม ผู้ที่มีหิริโอตตัปปะเกรงกลัวในบาปกรรมนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ